สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ในช่องนาคาเสริมทรัพย์วันนี้ภูมิจะมาทำนายดวงนะฮะคนที่เกิดในวันเสาร์ประจำเดือนมิถุนายน 2563 เนาะวันนี้ผมก็ได้วางไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยไพ่แรกก็จะมีไพ่นาคเนรมิตเมืองนาคต้องมนนะครับนาคปรกนาคถวายดวงแก้วนาคประพยศนาคบาทนาคสิงห์นาคคู่บารมีนาควินิจฉัยและนาคแห่งความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาในตำแหน่งของการงานการเงินความรักสุขภาพนะครับแล้วก็ไพ่ใบแรก2ใบแรกก็จะเป็นในเรื่องของโดยภาพรวมทั่วไปนะฮะอารมณ์ลักษณะนะครับขึ้นมาเป็นไพ่นาคเนรมิตเมืองนะคุณกำลังมีความคิดว่าอยากจะทำการสร้างอยากจะเปลี่ยนแปลงดัดแปลงที่อยู่อาศัยนะครับมีการย้ายห้องย้ายหออสังหาริมทรัพย์ต่างๆโครงการต่างๆในหัวนี้ไม่มากมายนะฮะมีไพ่นาคต้องมนต์ขึ้นมา บางท่านอาจจะกำลังรอเวลาหรือรอเอกสารบางอย่างให้มันครบถ้วนสมบูรณ์ก่อนบางคนบางท่านก็อาจจะมีการเข้าไป ซื้อคอนโดใช่ไหมแต่ว่ารอในเรื่องของเอกสารอะไรประมาณนี้นะครับหรือคุณกำลังมีแพลนที่จะมีการเดินทางมีการที่จะไปนั่นมานี่แต่ว่าไปยังไม่ได้มีไพ่นาคต้องมนต์คือมีปัญหานะอาจจะมีการเลื่อน ล่าช้าออกไปอีกนะครับฉะนั้นก็ขอให้ใช้ความอดทนในการต่อสู้กับปัญหาช่วงนี้นะครับคุณจะรู้สึกว่าคุณมีปัญหาต่างๆเข้ามากระทบนะครับมารุมเร้าแต่คุณก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะขอเพียงแค่ว่าคุณเนี่ยมีสติในการใช้ชีวิตเท่านั้นเองค่อยๆคิดเรียงลำดับความสำคัญนะฮะเรามาดูในตำแหน่งของการงานกันเลยนะฮะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่นาคปรกนะนาคปรกและเป็นไพ่นาคถวายดวงแก้วคือภูมิมองว่า ในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยมีความโดดเด่นนะฮะโดดเด่นไปในทางที่ดีค่ะนะครับไม่ว่าคุณกำลังจะเผชิญกับปัญหาอะไรปัญหาตรงนี้แก้ไม่ได้ใช่ไหมปัญหาอดีตที่ผ่านมาใช่ไหมเดือนนี้มีโอกาสที่จะลงตัวนะครับคนไหนที่ตกงานอยากจะสมัครงานช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีเลยทีเดียวเดือนมิถุนาเนี่ยคุณสามารถที่จะริเริ่มโครงการริเริ่มอะไรใหม่ๆได้เพราะว่ามีไพ่นาคเนรมิตเมืองนาคปรกและนาคถวายดวงแก้วคือทำคิดอะไรแล้วสำเร็จแน่นอนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือเราจะต้องถามตัวเองว่าเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือยังซึ่งหน้าไพ่เนี่ยบอกได้เลยว่าในเดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนที่ดีในการเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณพร้อมหรือยังที่จะเข้าไปพบเจออะไรใหม่ๆสิ่งที่แปลกใหม่แล้วเราพร้อมที่จะเรียนรู้หรือไม่นะครับเพราะว่าในเดือนนี้คุณจะได้มีการ ไปเรียนรู้งานต่างๆได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับมีคนที่จะหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้เราอยู่เสมอขอให้คุณคว้าโอกาสตรงนั้นเอาไว้อย่ารอโอกาสเข้ามาหาคุณนะฮะแต่จงเดินเข้าหาโอกาสเพื่อเป็นการสร้างโอกาสให้กับตัวเอง นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านเนาะสำหรับคนไหนที่กำลังมีปัญหาในเรื่องการทำงานนะครับเพื่อนร่วมงานไม่ดีในเดือนนี้อาจจะมีการรวมตัวกันมากขึ้นได้พบเจอคนที่แบบเขาเรียกว่าเข้ามาช่วยเหลือเราได้มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้เราอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีแหละในการทำ connection ต่างๆบางครั้งถ้าหากว่าคุณทำการค้าขายใช่ไหมเดือนนี้เพื่อเป็นการเสริมความมั่งคั่งมั่นคง บูชาพญานาคไปนะฮะจะดีมากเนาะถามว่าบูชาได้ที่ไหนนะฮะไม่ต้องไปเสียเงินเยอะนะตั้งจิตอธิษฐานก่อนนอนไหว้พระเลยนะฮะจุดธูป9ดอกก็ได้เนาะขอตั้งจิตอธิษฐานถึงองค์พญานาคราชที่ลูกได้เคารพนับถือหรือบูชาอยู่ณตอนนี้นะครับไม่ว่าจะ อยู่ในรูปลักษณ์ไหนก็ตามหรือเป็นกายทิพย์ก็ตามนะครับขอให้ท่านได้รับรู้ ถึงการปฏิบัติของลูกนะฮะขอให้ท่านได้เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็กุศลของที่ข้าพเจ้าได้ทำมาเนี่ยดลบันดาลให้ข้าพเจ้าพบเจอสิ่งที่ดีตามวาระที่ข้าพเจ้าสมควรที่จะได้พบสิ่งไม่ดีก็ขอให้มาลายหายสิ้นไปนะฮะลองอธิษฐานในสิ่งที่ดีดูนะฮะคุณจะได้โชคลาภคุณจะได้โอกาสใหม่ๆเข้ามาอย่างสม่ำเสมอเลยก็ว่าได้นะครับทีนี้ในตำแหน่งของการเงินนะเป็นไพ่นาคปราบพยศและเป็นไพ่นาคบาทนะหลายๆท่านก็อาจจะมีความกังวลใจในเรื่องการเงิน เหมือนจะลงตัวแต่ก็ไม่ลงตัวนะครับเพราะอะไรมีไพ่นาคบาทคือรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะเราอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวก็ได้คนรอบข้างเข้ามาหยิบยืมเราเราก็รู้สึกว่าเราหงุดหงิดแล้วนะเพื่อนบ้านจะอะไรนักหนาก็ไม่รู้คุยกันก็ไม่ได้คุยกัน1ปี2ปีนานๆทีมาทีไรก็มายืมเงินอะไรอย่างเงี้ยมันไม่โอเคใช่ไหมเวลาเขามีความสุขดีเขาไม่เคยเหลียวแลเราแต่เวลาเรามีความทุกข์เขาก็เห็นเรามีคุณค่าขึ้นมาทันทีคุณจะเจอคนประเภทนี้เพราะคุณเกิดมาเพื่อช่วยเหลือคนอื่นค่ะคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยคุณเกิดมาเพื่อช่วยเหลือคนอื่นเท่านั้นนะฮะบางคนบางท่านก็อาจจะเป็นหมอดูบางคนบางท่านก็อาจจะเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาคนอื่นอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าเรื่องของการเงินคุณอาจจะนะร่อยหรอนิดนึงฉะนั้นพยายามเก็บนะคะเราช่วยเหลือคนอื่นได้เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะทีเนี้ย ถ้าสถานการณ์บางอย่างที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างเช่นมันเป็นความจำเป็นที่จะต้องจ่ายเราก็จ่ายตามความจำเป็นนั่นแหละค่ะนะคะแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้จ่ายแบบมีความจำเป็นมากเราก็พยายามเก็บให้ได้มากที่สุดนะคะเท่าที่เราจะทำได้เนาะเพื่อป้องกันอนาคตข้างหน้าก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะเราไม่รู้ว่าเราจะได้จ่ายเงินก้อนใหญ่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะทีนี้ในตำแหน่งของความรักนะฮะมีไพ่นาคสิงห์และเป็นไพ่นาคคู่บารมีค่ะ นะคุณอาจจะสำหรับคนที่โสดอยู่คุณอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจนะครับแต่ว่าการถูกใจครั้งนี้ยังไม่แน่ใจว่าเป็นคนที่เป็นคู่บุญหรือเปล่านะอาจจะเป็นคนคุยเฉยๆก็ได้มั้งแต่ว่ายังไม่ได้พัฒนาเป็นแฟนเพราะอะไรคุณเป็นคนที่มีแฟนยากมีคู่ยากเพราะหน้าคู่บารมีคือ คู่ของคุณเนี่ยนะฮะ รอคอยคุณอยู่ตอนนี้คือแม้ว่าคุณจะคุยกับใครก็ตามหรือแม้ว่าคุณจะ ไม่ได้คุยกับใครก็ตามนะคะดวงชะตาของคุณคุณจะเป็นคนที่รู้เองคุณเป็นคนที่มีเซนส์ในเรื่องความรักคุณจะรู้สึกว่า คนนี้ไม่ใช่คนนี้ใช่คนนี้คุยได้คนนี้คุยไม่ได้คือไม่รู้อ่ะคือมันจะมีแบบเขาเรียกว่าเหมือนมีเซนส์ในเรื่องความรักนะจริงไหมเป็นคนที่แบบว่า เราสามารถอ่านใจคนออกอะคุณนะฮะเราอ่านใจคนออกจริงๆแต่ว่าส่วนมากแล้วก็ไม่ค่อยทนกับคุณหรอก เขาอาจจะยอมรับนิสัยคุณไม่ได้เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับสองบุคลิกนะไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ขี้กลัวนะฮะขี้หึงหวงประมาณนั้นนะฮะ เขาก็เลยแบบคนที่เข้ามาคุยเขาก็หายไปนะฮะแต่เชื่อเถอะว่าคุณมีคู่บุญคู่บารมีที่รอคุณอยู่นะในช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ ถ้าเขาจะเข้ามาก็ให้เขาเข้ามาเองเราไม่ต้องดิ้นรนอะไรเพื่อความรักหรอกเราโฟกัสการทำงานของเราดีกว่าถึงเวลาเขาจะเข้ามาเองนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยถือว่าคู่ของคุณเนี่ยคบกันได้นานนะครับไปด้วยกันได้นะครับคนไหนที่มีแฟนเป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้วคู่นี้เป็นคู่บุญบารมีกันนะครับภูมิเชื่อเสมอว่า ถ้าหากว่าเรายิ่งพากันหมั่นภาวนาสวดมนต์ไหว้พระพาไปทำบุญภูมิเชื่อว่าบุญกุศลตรงนี้จะนำพาให้เราเนี่ยมีเป็นคู่บุญคู่บารมีที่ยืนยาวคู่หนึ่งเลยก็ว่าได้นะโอเค สำหรับในตำแหน่งของสุขภาพร่างกายนะเป็นไพ่นาควินิจฉัยและนาคแห่งความอุดมสมบูรณ์ค่ะนะโรคอ้วน ไม่ใช่โรคอ้วนหรอกกินเยอะช่วงนี้นะฮะอาหารเจริญอาหารดีนะฮะเขาเรียกว่าช่วงกักตัวเนาะช่วงแบบหลังเคอร์ฟิวไปฉันออกไปไหนไม่ได้มีอะไรกินฉันก็กินไปก่อนอะไรเงี้ย ของหวานก็ว่าไปนะคะช่วงนี้ระมัดระวังเกี่ยวกับความดันน้ำหนักขึ้นด้วยนะจ๊ะคุณพี่เสริมดวงอย่างที่บอกไปนะฮะบูชาพญานาคจะดีมากๆเลยสำหรับในช่วงเดือนนี้เนาะถ้าหากว่าเป็นไปได้ใครที่กำลังศรัทธาบูชาอยู่ขอให้ทำต่อไปยืนหยัดต่อไปนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะค่อยๆนำพามาให้เราตามวาระนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยภูมิก็ต้องขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับสิ่งไหนที่ ภูมิพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เข้าไปติดตามแฟนเพจนาคาเสริมทรัพย์ได้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการไม่พลาดชมเวลาหมอภูมิไลฟ์สดดูดวงฟรีนะ สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณและสวัสดีครับ